สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนหรือช่องโคดิโกะ .com ค่ะเพื่อน วันที่เราจะมา รีวิวกลุ่มเลคเชอร์ ธีม แม่แห่งชาติกันค่ะเพื่อนแล้วก็ เดี๋ยวดูเป็นไงบ้างเนาะ เดี๋ยวเราทำคลิป จัดกระเป๋าดินสออีกนะคะเพื่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องโคดิโกะ .com ด้วย นะคะเพื่อนทุกคน แล้วเราขอ เปิดให้ดูเลยเนาะ กล้องเห็นชัดเปล่า นี่เห็นชัดไหมเพื่อน นี่ก็เป็นธีมหน่อยๆเนาะ <laughs> ผมจะเรียนออนไลน์มานะคะเพื่อน อันนี้เป็นธีมสีม่วงนะคะเพื่อน นี่ น่ารักไหมเอ่ย แล้วก็หนูรู้ด้วยนะ ทำตามกันได้เลยนะคะเพื่อน ไอตีสีชมพูออกจะเลยนิดนึงนะคะเพื่อนนี่ อันนี้ธีมสีฟ้านะคะเพื่อน ธีมแม่แบบนี้นะคะ นี่ให้ดู โอ้ แนวไอดอล ญี่ปุ่นนิดนึงนะคะ อุ้ยแมลงวัน น่ารักไหมเอ่ยชอบดูเกี่ยวกับไอดอลญี่ปุ่นมาก ชอบดูมากเลยค่ะเพื่อน นี่ ที่เขียนชื่อช่องของพี่ด้วยนะ นี่ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อพลาดชมคลิปใหม่ด้วยนะคะ นี่นะคะเพื่อน ถ้าเกิดมาคอมเมนต์มาอย่าลืมมา ให้พี่ทำคลิปอะไรชอบมาคอมเมนต์บอกด้วยนะคะเพื่อน ช่วงนี้งานทุกเยอะมากๆขอบอกเยอะมาก อันนี้ที่วาดเองนะคะเพื่อนเนี่ย <laughs> ดูแบบแล้วก็วาดเองเลย เดี๋ยวพี่จบม.6 ก็ จะเป็นสีผมสีน้ำตาลอ่อนนะคะเพื่อน ให้ดูนี่เพลินเลยเดี๋ยวแม่แห่งชาติ แบบนี้นะอย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดดิ่งให้พลาดชมคลิปใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็หนูดูด้วยนะ หนูรักพี่มากๆเลยนะ ห่วงพี่ตั้งแต่เด็กๆแล้ว เราของคนรักกันตั้งแต่เด็กแล้วไม่ใช่เหรอโอ้ กล้องเบลอ เดี๋ยวให้ดูตรงมือเขียนหน่อยนึงนะคะเพื่อน นี่แบบนี้นะ แนะนำให้เพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าชมคลิปใหม่ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมมาทักมาใน เฟซหรือไลน์ด้วยนะคะเพื่อน